ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมาก ๆ ครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร
ครับ
อาหารที่จะสอนให้ท่านทำกันในวันนี้ มาจากร้านที่ชื่อว่าข้าวแกงคุณยาย
กลับมาแล้วมาแล้ว มาด้วยความมั่นใจ
ซึ่งอยู่ที่
ครัวคุณต๋อยเพลสนะครับอยู่ที่เดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทรานะเราจอดรถสะดวกเลยแล้วก็ตรงบริเวณส่วนทานอาหารของครัวคุณต๋อยเพลสเนี่ยติดแอร์หมดเลยนะครับแล้วก็นั่งสบายๆเลยทานอาหารแบบสดใหม่อยู่ในนั้นมีห้องนุ่งนะโอ้โหสะดวกเลยครับ
แล้วตอนนี้นะครัวคุณยายยิ่งแบบโอ้โหไม่ต้องพูดเลยร้านข้าวแกงคุณยายของเรานี่ เหลือรับประทาน
ความอร่อยยังอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าคุณภาพหรือว่ามาตรฐานนี้เพิ่มขึ้นเรื่อย
เหมือนเดิม คุณขยายตั้งแต่เมื่อก่อนโต๊ะแค่นี้
ๆ ใช่
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้ยาวไปนู่น
เลย
แล้วขายวันหนึ่งเดี๋ยวถามเจ้าตัวเขาดีกว่าเดี๋ยวมาพูดให้ฟังแล้วเดี๋ยวว่าคุยกับเขาต้องมาคุยอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสรานิชามีสิริจากร้านข้าวแกงคุณยายครับ
ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปครับ
ลูกมาอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยครับอยู่กับเรามาตั้งแต่อ้อนแต่ออกเลยนะที่ครัวคุณต๋อยเพรส
ใช่
แล้วท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าปัจจุบันนี้มีอาหารขายวันหนึ่งเนี่ยที่ครัวคุณต๋อยเพรสกี่ชนิด
ประมาณ เก้าสิบเจ็ด อย่างครับ
กะเดี๋ยวนะ
เก้าสิบเจ็ด อย่าง
เก้าสิบเจ็ด เมนูอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อก็พูดถูกไหม
ใช่
ปกติปกติไม่เคยนับวันนั้นพี่ตากล้องไปถ่ายเขานับให้ เก้าสิบเจ็ด อย่างครับ
เก้าสิบเจ็ด อย่างจริงท่านผู้ชมฮะจากแผงแค่นี้อยู่แค่นี้ตรงนี้จากนี่ถึงตรงนี้นะประมาณนี้นะนะ
ไกลไกลมาก
ไม่ใช่เดี๋ยวนี้
จากตอนแรกจากตอนแรกอยู่แค่ประมาณห้าถาดเนี้ย
เดี๋ยวนี้
ใช่
มันยาวฟืดไปนู่นเลยแล้วท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นการที่ท่านไปที่ครัวคุณต๋อยเพลสเนี่ยนะและข้าวแกงร้านนี้คือข้าวแกงคุณยายท่านมั่นใจได้เลยฮะเขาทำงานแบบไม่คิดชีวิตจริงนะอยู่ดีๆอยากจะเพิ่มแกเพิ่มไม่อยู่ดีๆอยากจะเพิ่มแล้ววิธีการทำงานแกเป็นนักธุรกิจชั้นดีเลิศที่สุดในโลกคือวันนี้ลงทุนไปสมมติสมมตินะนี่สมมติตัวอย่างนะลงทุนไป หนึ่งหมื่น บาทถ้าขายกลับมาได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน จบแล้วไม่คิดอะไรแล้ว
ใช่ครับไม่คิดอะไรเลย
ไม่คิดอะไรเลยครับคือไม่สนเลยว่าเมนูนี้จะเท่าไหร่เมนูนี้เท่าไหร่เขาเขาพูดชัดเจนเลยอยากทำอะไรให้ทำ
ใช่อยากทำอะไรให้ทำ
ใช่ไหมมาทำงั้นนะ
ใช่แค่แค่คนกินรู้สึกว่าเขาอร่อยแล้วเขาถูกใจแค่นี้พอใจเลย
แค่นั้นจริงๆ
ผลกำไรมันไม่ได้แบบสำคัญขนาดนั้น
มันเออไม่ได้สำคัญขนาดนั้นแต่อย่าขาดทุนนะ
ไม่ขาดทุน
ไม่ขาดทุนนะไม่ขาดทุนแต่ว่าวันนี้อยู่ดีๆอยากจะทำ
แต่ว่าจริงๆอ่าเวลาเราเห็นนะแบบเราไปคิดตันปลาใช่ไหมเราจะเห็นคนหลายกลุ่มอาจจะตอนแรกคือเราไม่เคยไปมองโลกอย่างนั้นตอนจนอาชวนไปอยู่ที่ครัวคุณต๋อยเพชรนะมันเห็นกลุ่มคนกลุ่มหลายกลุ่มคนมีก็คือแบบมีเลย
มีจริงๆเลย
แต่ว่าคนที่ไม่มีเนี่ยโอกาสที่เขาจะกินข้าวแกงที่มีทะเลอ่ะพี่อ๋อมันไม่ได้มีทุกคนนะอย่างน้อยในในในสิ่งที่เราพยายามให้เขาได้บริโภคสิ่งดีๆพวกนี้เราได้กลับมามากกว่านั้นนะคำชื่นชมจากเขาแฟนคลับที่ได้มาทุกอย่างมันโอเคอ่ะว่าโอเค
โห
มันทำให้เรามีกำลังใจในการทำขึ้นทุกวันทุกวัน
ดีเลยพี่ใหม่
ไอ้ใหม่นี่น่ารักจริงนะผู้ชมผมอยู่กันส่วนตัวก็เรียกกันอย่างนี้นะว่าน่ารักจริงแล้วก็เป็นคนอย่างนั้นจริงไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกอะไรเสริมสร้างโกหกตอแหลไม่เป็น
จริงๆพี่ พี่โกติอย่างหอยอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมติเราไปกินข้าวราดแกงนะอย่างร้านอาหารแพงอ่ะเขาก็เอาหอยตัวนี้มาทำใช่ไหมพี่โก๊ะตี๋
เออเออ
อืมใช่
แต่ถ้าเกิดสมมติเราทำราดสองอย่างหกสิบห้าบาทคนได้กินไม่ใช่แค่คนระดับสูงนะคนที่เขาแบบทำงานออฟฟิศเขาก็ได้กินด้วย
แล้วหอยตัวยักษ์ขนาดนี้
แล้ว
ใช่อย่างนี้เลย
ไม่แล้วบางที
แล้วอร่อยอร่อยมาก
บางทีบางร้านพูดตรงๆแหละ มีแต่วิญญาณหอยบางทีตักมาเนี่ยมีหอยสองตัว
อืม
นี่ก็มันก็เห็นกับตาอยู่เนี่ยนี่มันก็เห็นกันอยู่อย่างเงี้ยว่าหอยขนาดเนี้ย
ใช่ไม่มีผักไม่มีอะไรเลยหอยก็คือหอยเลย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ที่บอกว่าราดข้าวแกงสองอย่างหกสิบห้าบาทถ้าถ้าอย่างเดียว
หอย ใช่จ้ะ ห้าสิบบาท
โอ้โหตายแล้วท่านผู้ชม
พี่ใหม่มัน ไหวเหรอวะพี่มัน
มันก็ได้อยู่นะพี่ว่าคนกินเขาก็ได้กินดีอ๋อ
มันได้อยู่ เออแล้วท่านผู้ชมเชื่อไหมข้าวเนี่ยตักเนี่ยเวลาที่ตักสมมติก็ตักข้าวแค่นี้นะบางคนต้องพูดอย่างนี้ซ้ำลูกค้าพูดเอาข้าวออกหน่อยเอาข้าวหน่อยเยอะไปเขา
จริงใช่
ใช่
เป็นอย่างนั้นจริงๆ
แต่ถ้าเกิดเขาทานแล้วแบบเขาไม่อิ่มเขาเดินมามาเพิ่มเราก็ฟรีนะ
เออ
อ
ข้าวหนูให้ฟืรี
ม
โอ้น่ารักมาก
นี่ นี่มันบ้าไปแล้วท่านผู้ชมมันอยู่จริงๆที่ครัวคุณต๋อยเพลสแล้วก็ร้านชื่อข้าวแกงคุณยายวันนี้เมนูที่จะมาสอนนี่คือปลาร้าทรงเครื่องแบบโบราณ
ใช่ครับ
นะปลาร้าทรงเครื่องโบราณเรานำเสนอที่นี่ด้วย เกือบร้อยเมนูอะ
ใช่เกือบร้อย
เป็นไปได้ได้ไง
แต่ว่าคือเฉพาะล็อตแรกนะเก้าสิบเจ็ดถ้าเกิดมันหมดก็สลับขึ้นมาอีก
ใช่ใช่ใช่
เออ
ให้มันแปลกขึ้นไปอีก
ใช่แล้วก็ ทำใหม่สดทุกวันถูกไหมถูก
ถูกต้อง
ถูกต้องไปดูเองเลยเพราะความขี้เกียจนะทำตรงนั้นนะฮะเห็นกันอยู่เลย
งานนี่คือเรียวเลย
เลียวเลียวคือ
เรียว
ผัดเดี๋ยวนี้ยกขึ้นเดี๋ยวนี้แล้วก็ขายเดี๋ยวนั้นเลย
ใช่
ทุกอย่างเรียวหมดที่นี่ฮะมันเป็นอะไรที่พึ่งของท่านจริงถ้าท่านอยู่แถวนั้น
ใช่
จริง
นะตั้งกลางวันก็ได้เย็นก็ได้ห่อกลับบ้านก็ได้ได้หมด
ได้หมด
จริงๆร้านเปิดกี่โมงตอนเช้า
ตอนแรกๆก็ตั้งใจว่าจะเปิดเก้าโมงตามเวลาห้างแต่ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงครึ่ง
เออเออ ท่านผู้ชม
หกโมง
ผมต้องไปเปิดศูนย์ให้มัน
เพราะว่าจริงๆกำหนดเวลาเรามันคือสิบ
ใช่
สิบโมงเปิดเปิด
โมง
อืม
แล้วถึงจะเปิดเดี๋ยวนี้เปิดเจ็ดโมงครึ่ง
เอ่อ
แต่อย่างที่บอกแล้วเพราะว่าถ้าราคาสองอย่างหกสิบห้าบาทหรือว่าวินมอไซค์แก๊ปอะไรเงี้ยคือ
ใช่
มาได้หมด
มาได้หมด
มาได้หมดเช้า
แล้วก็ท่านจะรวยขนาดไหนก็มาได้หมดเพราะรสชาติที่นี่มั่นคงและอมตะจริงๆไปดูพร้อมๆกันเลยครับปลาร้าทรงเครื่อง
ใช่
โบราณ นี่ครับนี่ฮะครัวคุณต๋อยเพลสฮะความภูมิใจของพวกเราทั้งหมดนะฮะเราภูมิใจจริงนะท่านผู้ชมดูดูดูยาวดิดูดิท่านผู้ชมนี่ดูดิ
ใช่ครับ
นี่บ้าไปแล้วท่านผู้ชม
น่ากินมาก
เก้าสิบเจ็ดอย่างนะวันนั้นที่นับนะฮะ
ใช่ค่ะ
และแล้วแต่วันนี่คือเครื่องทั้งหมดเริ่มต้นจาก
ปลาดุกย่างจ้ะ
ครับ
เอามาย่างไฟอ่อนๆให้มันหนังมีความหอมแล้วก็กรอบเล็กน้อย
ครับเรายังใช้เตาถ่านอยู่เลยนะ
ใช่จ้ะแล้วก็แกะเนื้อปลาดุกให้มันไม่มีก้างระคายแบบคอเวลาคนทานอะเนาะ
ใช่ครับใช่ครับเอาเอาก้างออก
ใช่แล้วก็เป็นปลาเนื้ออ่อนจ้ะเอามาย่างไฟเหมือนกันแต่ไฟเบาๆให้มันมีกลิ่นหอมแค่นั้นเอง
เสร็จแล้ว ครับ อ๋อ
อ๋อ
ให้มันกรอบ
เอาสองอย่างสองปลาปลาเนื้ออ่อนด้วย
ใช่จ้ะ หลังจากนั้นเราก็มาแกะ
อ่า
แกะแล้วก็ทำเป็นปลาป่น
อ๋อเฉพาะปลาเนื้ออ่อนเรามาทำเป็นปลาป่นเลย
ใช่จ้ะ
ตำมันทั้งกระดูกทั้งหมดทั้งหัวอะไรเลยเสร็จแล้ว
ใช่ แล้วก็น้ำเปล่า
ครับ
แล้วก็ผสมกับหางกะทิเล็กน้อย
เริ่มต้นน้ำเปล่าผสมหางกะทิครับไฟอ่อนๆไม่แรงนัก
แล้วก็ใช้ปลาร้าปลากระดีอย่างดีนะจ๊ะ
อ่าฮะ
แล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็เคี่ยว
ครับ
แล้วก็ใส่ตะไคร้
ครับ
ตัวนี้มันจะช่วยดับกลิ่นปลาร้าได้ดี
ครับผม
หลังจากนั้นพอมันเดือดปุ๊บใช่จ้ะแล้วก็ใส่ข่าลงไป
รอจนเดือด เดือดเสร็จ ใส่ข่าครับ นี่ครับ
แล้วก็หอมแดง
หอมแดงครับ
ใช้หอมไทยนะ
อ่าดีมาก
มัน แล้วก็ใบมะกรูด
ครับ
แล้วก็
หอมไทยใบมะกรูดฉีกเคี่ยวอยู่ประมาณ
ใช่จ้ะ สิบห้านาที
สิบห้านาทีครับ
เพื่อให้กลิ่นมันลงไปในในเนื้อปลาร้า
อ่ากรอง
แล้วกรองกรอง
เอาแต่น้ำอย่างเดียว
ใช่จ้ะ
คราวนี้หางกะทิ
หางกะทิใส่หม้อ
เอาแล้วท่านผู้ชมเริ่มแล้วใส่หม้อตามด้วย
หน่อไม้ลวกหน่อไม้
หน่อไม้ลวก
ก่อนที่จะเป็นหน่อไม้คือต้องไปต้มก่อน
อ่ะค่ะค่ะแล้วก็เอา
ใส่ข่า
ใส่ข่า
แล้วก็ตะไคร้
ตามด้วยตะไคร้
แล้วก็หอมแดงเหมือนเดิม
เราเน้นนะว่าเราใช้หอมไทยนะครับแพงนะครับอืม
ใช่ใช้หอมไทย
เปิดไฟให้มันเดือด
ใช่จ้ะแล้วก็ใส่มะเขือเปราะลงไป
พอมันเดือดเสร็จ อะไรที่สุกยากใส่ก่อนมะเขือเปราะ
ใช่
นะครับ
แล้วก็ถั่วฝักยาวตาม
ถั่วฝักยาวตาม
แล้วก็น้ำปลาร้าที่ทำไว้ตอนแรก
เมื่อกี้เมื่อกี้ที่ทำไว้นี้ใส่ลงไป
ตอนนี้คือกลิ่นมันจะหอมมากเลย
โอ้โหทั้งศูนย์นะฮะทั้งศูนย์นะฮะอบอวนตามด้วย
อบอวนเลย น้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียก
เราใช้เพื่อแต่งรสนิดหน่อย
ครับผมแล้วก็ปลาดุกย่างที่เราแกะแล้ว
ปลาดุกย่าง ใช่จ้ะ
ใส่ลงไปเลย
แล้วก็พริกขี้หนูสวน
อันนี้ต้องลอยอันนี้ต้องลอยต้องเด่นเป็นสง่า
ต้องลอยใช่ ให้มีกลิ่นหอมแล้วก็เผ็ดเล็กน้อย
อ่าอ่า แล้วก็ตามด้วย
แต่งสีด้วยพริกชี้ฟ้าแดงชี้ฟ้าเหลือง
ใช่ มันต้องอย่างนี้เนาะโอ้โห
แล้วก็กระชาย
แล้วก็ ขาดไม่ได้เลยกระชายมัน
ใช่ สำหรับเมนูปลาร้านี่นะ
ทั้งเพิ่มรสและกลบรสด้วยนะ
ใช่จ้ะ
เสร็จแล้วก็ใบมะกรูดฉีก
ใบมะกรูดใช่
ครับ นี่ครับ
นี่ขั้นตอนเด็ดของเราใส่ปลาป่นที่เราทำไว้
ปลา ที่เราทำไว้พิเศษเมื่อกี้ไง
ให้มันกลิ่นหอม
ใช่แล้วก็หัวกะทิตามทีหลัง
แล้วก็หัวกะทิ หอมนัวหวานมันตรงนี้แหละ
อ่าอ่าอ่าคนให้เข้ากันเรียบร้อยเดือดอีกทีหนึ่งจบ
ใช่
กลายเป็นปลาร้าทรงเครื่องโบราณครับโอ้
นะ
ท่านผู้ชมฮะท่านเห็นกับตาเองแล้วผมไม่ได้พูดอะไรนะฮะมันทำแบบพิถีพิถันจริงๆทำอย่างภัตตาคารเลยมันเข้ากันหมดทุกอย่างอ่ะ
ขั้นตอนเยอะเหลือเกิน
ขั้นตอนมันเยอะมากแต่ท่านดูดิคำว่าขั้นตอนเยอะขนาดนั้นแต่เขาทำทั้งหมด เก้าสิบกว่าเมนูนะฮะแล้วแต่ละวันไม่เท่ากันนะฮะบางวันบ้าๆบอๆขึ้นมาทะลุร้อยนะครับ
ใช่
แล้วแต่อารมณ์นะฮะ
แล้วแต่อารมณ์
คืออย่างนี้ แม่ครัวอย่างใหม่เนี่ยแม่ครัวอย่างคุณสรานิชาเนี่ย แกไป ตลาดและแกเจออะไรแกชอบใจอันนี้แกก็ซื้อซื้อซื้อเลยถูกไหม
ใช่
ซื้อแล้วก็เดี๋ยวมานั่งคิดเมนูว่าจะรังสรรค์เมนูอะไรหรือบางทีเห็นปุ๊บรู้เมนูเลยทันที
เราก็สแกนของเอา
สแกนของเอาว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ คุณน้อครับ เป็นไงครับเป็นไงครับ
อร่อยมาก
เออ
คือ มัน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 หอมมันมีกลิ่นปลาร้ามาเบาๆอ่อนๆเงี้ยครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ เราได้กินผักเลยแล้วก็มะเขือเขาไม่ดำด้วย พอมะเขือไม่ดำมันทำให้รู้ว่ามันใหม่มากสำหรับเราแล้วมันนุ่ม อร่อยมาก
อืม
โหคนไม่มีฟันอย่างพี่โก้ยังเคี้ยวได้เลยนะเชื่อผมอันเนี้ย
อืมมีฮะมีฟันฮะอืมอืม
อร่อยมาก
คุณโก้ครับ
ที่ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกย่าง
อ้าว
ปลาดุกย่างคือมันไม่คาวนะอาเนาะ
ดีมากประยุกต์มากมันไม่คาวไงมันเลยอร่อยอืม
ดีเลย หน่อไม้ก็ดี
คนแก่ๆนะทานได้ดีเลย
อืมอย่าพูดอย่างนั้นสิลูก ลูกอย่าพูดอย่างนั้น
คุณผู้ชมครับ
โอ้
อ่ะพี่อ้อน้ำเนี่ย
คุณภาพ ของร้านอ่าข้าวแกงคุณยาย
อืม
เต็มเลย
เราพูดไปมันก็เท่านั้นครับคุณผู้ชม
ลูกโดดไง
เหมือนแบบเฮ้ยร้านมาขายที่คุณคุณต่อยเพชรขายของมึงก็พูดว่าดีพูดว่าอร่อย
มันจี๊ดเลยเนาะ
ลองไปชิมครับแล้วคุณจะรู้ว่าเมนูปลาร้าทรงเครื่องโบราณนะครับ
อืม
มันโบราณจริงเนาะ
ต้นตำรับ เนี่ยมาจากคุณต่อยเพชรเมนูนี้รับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
เจ๋ง
เผ็ดมาก
คุณไม่อีสานก็กินได้
ใช่
มันไม่ได้เครื่องแรงขนาดนั้น
ไม่ได้
ใช่
มันเป็นความ
มีปลาร้าอะไรขนาดนั้น
มัน
ใช่
เลย
ไม่ขนาดนั้น
เป็นความหอมของปลาร้าพอสมควรไม่ใช่ไม่
ใช่ครับ
ไม่ใช่เยอะแยะไป
ถูกต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวถามนี่ไอ้น้ำยาอุทัยเนี่ย ที่ร้านมีจริงเหรอ
มีจริง
โอ้โหบ้าไป
หนูเป็นคนชอบกินอาน้ำยาอุทัยชอบมาก
ที่ร้านมีน้ำยาอุทัยให้กินด้วย
ชื่นใจมาก
ใช่
อือหือ
ซื้อหลายเวอร์ชันเลยสูตรหนึ่งสูตรสองอะที่บ้านหนูชอบกินหนูชอบสะสมอะเนี่ย
เหรอ ใช่ไหมอร่อยจริงอ่ะอันนี้ของเราอร่อยอ่ะ อย่าไปไหนเลย
อืม
อืม
อยู่บ้านสบายๆเจ็ดวันเต็มข้าวแกงคุณยายร้อยกว่าร้อยชนิดอะว่าง่ายๆแล้วกัน
โครงไก่เพลส
มันหายเผ็ดใช่ไหม
อยู่ที่ครัวคุณต๋อยเพลสเนี่ยไม่มีความ ไม่มีความผิดหวังอย่างแน่นอน
ใช่
และยังมีร้านค้าอื่นอีกเต็มไปหมดอยู่ในนั้นถูกไหมใหม่ถูก
ถูกต้อง
ใช่
ไหม
อือหือ
อย่าพลาดวันนี้ขอบคุณคุณสรานิชา
ใช่ครับ
อยากจะกินหอยว่างั้นวันนี้ขอบคุณร้านข้าวแกงคุณยาย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดเวลาหมดแล้วแต่เวลาของท่านยังมีไปเถอะครับครัวคุณต๋อยเพลสรับรองอร่อยและคุ้มค่าจริงๆนั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ยคุณแม่ใช่ไหม
ใช่ครับ สุดๆ
ใช่แม่จ้ะ
นี่เพิ่งโชว์ตัวครั้งแรกนะครับขอบคุณมากๆครับคุณแม่ขอบคุณคุณลูกด้วยนะครับลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
โอ้